ก็สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกคนนะครับผมอยู่กับต้อม ต้อมจะพาไปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตก เดินหนอน เนื่องจากเมื่อวานเราเจอหมายนี้วางยาเข้าเต็มๆนะครับ ปลามันกัดแต่เอาไม่อยู่เพราะว่ามันย้อนนะครับ กินย้อนย้อนมาเยอะมากเลย แล้วเราก็ไล่สายไม่ตึงไง พอไล่สายไม่ตึงปุ๊บ วัดไม่อยู่สิทีนี้ เดี๋ยววันนี้จะคล้ายๆ เท็กซัสริกนะ โดยการใช้ตะกั่วกิฟนะครับ หมายค่อนข้างจะลึกนิดนึง ใช้ประมาณ 7 กรัมไปเลยนะครับผม จะได้ถึงหน้าดินเร็วๆเนาะ 7 กรัม เป็นตะกั่วกิฟ เดินหนอน คล้ายๆ เท็กซัสริกนะ ใครที่เข้ามาดูฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันหน่อย วันนี้อยู่กับตะกั่ว7 กรัมไปเลย มีเวลาน้อยด้วยเนาะ วันนี้เปิดร้านตัดผมนะครับ ตอนนี้ก็7 โมงละ ยังไม่ทันถึงไหนไม่ได้อะไรสักอย่างเลย7 โมงละ แป๊บๆ นี่7 กรัมกับหมายลึกๆ ผมขี่รถดูที่ทิ้งระเบิดดีกว่า ผมคิดว่าถ้าปล่อยไว้อันตราย มันตกปลาไม่สนุกอะถ้าปล่อยไว้อะไปชิชู่มี หาที่ทิ้งบอมกัน มาครับผม ต่อนะ หลังจากที่ไปหาที่ปล่อยระเบิดมาได้แล้วนะฮะ แม่งทุกตอนจริงๆเลย ไม่มีตอนไหนที่ไม่ปล่อยเลย แล้วตอนนี้เช็ดชู่เราเหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ก็คือเราจะไม่ปล่อยละ เวลาก็มีน้อยนะ แต่เมื่อวานผมก็หมุนมาแล้วเจอเด็กเจ้าถิ่นแล้วก็เลยจอดคุยกับเขา คือหมายเนี่ยมันเป็นหมายที่ผมมองข้ามเลย ผมไม่คิดจะตีกลางเลยเพราะมันลึก มันลึกแล้วมันกว้างก็เลยไม่คิดจะเดินหนอน แต่เมื่อวานเจอเจ้าถิ่นก็เลยตีไปคุยไปตีไปคุยไปเนาะ เอ้ากัดเฉยว่ะ แล้วเป็นไงล่ะนอนไม่หลับสิเนี่ย ไม่ได้ตัว วันนี้ก็เลยต้องมาอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้เช้าๆอย่างนี้มันจะเอาเปล่า แต่ถ้าร้อนๆสายๆผมมันน่าจะเอานะ แต่เมื่อวานกัดเย็นแต่วันนี้ผมมาเช้า มันก็คนละเวลาเนาะ เอานะตีกวาดไป 2 ชั่วโมง จุดเนี้ยย้ำไป นวดไป เอ้า เหี้ย เดี๋ยว เอ้า เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ มากัดยังไงเนี่ย กูแกะใส่ฟู่อยู่เนี่ย เอาเข้าไป ไม่ให้กูงงไหมล่ะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ อย่างนี้นะเปล่าวะ แม่งเอ้ย กูก็งงเลย ได้ปลาแบบงงๆ กูแกะสายอยู่ กัดตอนไหนกูยังไม่รู้เลย กูตีฟู่อีกต่างหาก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ได้ตัวเดียวแบบงงๆ ไปเปิดร้านตัดผมดีกว่า แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม